เป็นนักแสดงสาวนะครับที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยนะครับในเรื่องของหุ่นและก็การแต่งตัวนะครับรวมไปถึงเรื่องประสบการณ์การใช้ชีวิตต่างๆนะครับสำหรับยิปซี คีรตินะครับล่าสุดนะครับเธอได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตนะครับในรายการของปิงปอง ซึ่งภายในรายการเนี่ยยิปซีก็ได้มีการเล่าอาการแพนิคของตัวเองนะครับที่เพิ่งจะเริ่มเป็นนะครับถึงขั้นเกือบตายกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยยิปซีนะครับเล่าว่าเราเอาอยู่แล้วกับอาการป่วยซึมเศร้าเนี่ยแต่ว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาไม่ถึงเดือนนะและเป็นไปแล้วถึง 3 ครั้ง ซึ่งเราไม่เคยเป็นแพนิคมาก่อน แพนิคเนี่ยมีอาการทางร่างกายเกิดขึ้นมาก่อนนะครับตอนนั้นคือเราขับรถอยู่ดีๆเนี่ยจู่ๆก็มีเสียงวีดขึ้นมานะครับในหัวแล้วก็มีเสียงเหมือนกระดิ่งครับเราก็งงเอ๊ะหูอื้อเหรอ แล้วสักพักหนึ่งฮะตั้งแต่ไหล่แขนขวาวาบเหมือนชามาเลยนะครับแล้วก็เหมือนแขนหายไปเลยแล้วก็ลงมาต่อครับที่ขาขวาหายไปทั้งซีกเลยครับแล้วตอนนั้นเนี่ยขับรถอยู่แล้วก็ตกใจจากนั้นใจก็เต้นเหมือนหัวใจจะวายนะฮะแต่โชคดีนะครับที่เคยอ่านเกี่ยวกับโรคนี้มาก่อนคนเป็นแพนิคเนี่ยจะรู้สึกเหมือนหัวใจจะวายตายจริงๆแต่มีประโยคนึงนะครับที่ตนจำได้คือคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังจะตายแต่คุณจะไม่ตายเราเลยเอาประโยคนั้นเนี่ยมาหลอกจิตตัวเองตอนนั้นแขนขวาชาแล้วเราก็ขับรถนะครับเราจึงค่อยๆเอาแขนซ้ายนะครับค่อยๆขับรถแล้วก็คิดอยู่อย่างเดียวหายใจช้าๆเหมือนจะตายแต่ยังไม่ตายแต่วิธีนี้ใช้ได้จริงนะฮะสำหรับตนเองเพราะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ตนเชื่อเนี่ยมันถูกหรือผิดนะครับแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็พาเรารอดมาได้นั่นเองครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ